ผมไม่มีอะไรจะบอกก็แค่จะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ
เขาจะเป็นคนชอบคิดว่าคนไม่รักเขาเสมอเลยแบบเขา ใช่เขาชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักเขาเลยเนี่ย และก่อนเขาจากไปแค่แบบแป๊บเดียวเองอะ เขาเพิ่งส่ง message มาหาเลยว่า มึงอย่าทิ้งกูนะ
ทุกคนก็ได้มาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะคะพี่เอว่ามีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่พี่โมอยากฟังมากและไม่เคยได้ฟังมาก่อนแม้กระทั่งพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกหรือเปล่านะคะพี่เอขอเชิญพี่เบิร์ตนิดนึงนะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรจะบอกก็แค่จะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ
จะอนุญาตฉันไหมอะไรเนี้ยซึ่งพี่เอว่าพี่เอก็รู้สึกทุกคนก็รู้สึกถึงวันนี้นะคะน้องโมอาจจะไม่ได้อยู่กับเรามาเป็นสามปีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดที่เราเห็นในตัวน้องโมก็คือความกตัญญูกตัญญูต่อพ่อโสกตัญญูต่อแม่ที่ยังอยู่บนโลกใบนี้กตัญญูกับทุกอย่างกตัญญูต่อความรักกตัญญูต่อความจริงใจที่มีต่อเพื่อนสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวแล้วก็เกาะจิตใจเราเอาไปปฏิบัติในชีวิตของเราได้ในทุกวันนี้นะคะแม้กระทั่ง อาจารย์ธงชัยหรือว่าน้องโบหรือว่าทุกคนในโบสถ์นะคะทุกคนก็รักน้องโมเพราะน้องโมคือคนหนึ่งที่เราไปอยู่กับพระเจ้าตอนนี้แล้วก็มานั่งดูเราแล้วก็อวยพรให้เรากับทุกคนนะคะวันนี้นะคะพี่เอว่าทุกคนที่มามาด้วยความรักจริงๆบางคนอาจจะติดภารกิจแต่ก็เสียสละมาเพราะว่ารักน้องโมนะคะ อยากฟังเสียงพี่ออสพี่เซ้งหน่อยไหมคะนะคะนะ
เขาจะเป็นคนชอบคิดว่าคนไม่รักเขาเสมอเลยแบบเขา ใช่เขาชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักเขาเลยเนี่ย และก่อนเขาจากไปแค่แบบแป๊บเดียวเองอะ เขาเพิ่งส่ง message มาหาเลยว่า มึงอย่าทิ้งกูนะ และตอนนั้นอะ เราไม่ได้ เราก็บอกเฮ้ยกูไม่ทิ้งมึงหรอกคือมันเหมือนแม้แต่แบบคุยกันว่าแบบเออไม่ได้คุยกันนานอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าแบบมึงอย่าทิ้งกูนะแล้วบอกเฮ้ยกูไม่ทิ้งมึงหรอกอะไรเงี้ยแบบ ในก็เลยคิดนะว่าแบบในใจมันคงคิดว่าแบบเพื่อนชอบทิ้งมันหรือแบบเพื่อนไม่รักมันอะไรเงี้ยจะบอกว่าแบบทุกทุกคนอะ คิดและรักมันเหมือนเดิมเสมออะไรเงี้ย มันเองต่างหากที่เป็นคนชอบคิดเองอะไรเองและ เอาตัวออกห่างของเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะให้ทุกคนรักแล้วก็ คิดถึงค่ะ คิดถึงแล้วก็แบบ อยาก ทุกครั้งที่อยู่กับเขาอาจจะรู้สึกว่ามันมันเป็นคนตลกเป็นคนแบบสนุกอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนแบบ มีแต่คนรักเขาอะจริงๆไอ้ว่า หาคนที่คิดไลน์กับเขาได้ยากมากเพราะว่าชีวิตเขาเขาแบบ เขาเป็นคนที่มีแต่ความหวังดีให้กับเพื่อนแล้วก็ใครอยู่ด้วยทุกคนก็จะแบบสนุกอะไรเงี้ยแล้วแบบเพิ่งไม่ผ่านมาไม่นานเองอะพี่มดดำเพิ่ง คุยกับไอ้แล้วบอกว่าอีไอเนี่ย มันเพิ่งบอกเองนะว่าแบบมันคิดถึงมึงอะไรก่อนที่มันตายอะไรเงี้ยคือเหมือนมันคงนึกถึงเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบนึกถึงมันก็เลย message มาหาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมึงอย่าทิ้งกูนะอย่าลืมกูนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเราก็เหมือนแบบ เข้าใจแล้วว่าแบบ message ที่อยู่ดีแบบ ส่งมาอะไรเงี้ยว่าอย่าทิ้งนะอย่าลืมนะอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้มีแบบไม่มีเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ส่ง
ก็ คุยกันตลอดนะฮะก็ แล้วก็จะมีครั้งหนึ่งที่พี่โมเคยบอกก็คุยกันเขาก็จะบอกว่า เออแข กูอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ ที่แบบว่า อาจจะเทคมาหรือว่าวิ่งเข้ามาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งที่กูเห็นมึงเติบโตในวงการบันเทิง กูดีใจกับมึงด้วยเสมอ แล้วก็ตัวกูเองเนี่ยจะดูมึงเติบโตไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วกระทั่ง สำหรับแขความรู้สึกก็คือพี่โมเหมือนพี่สาว และเขาได้ทำหน้าที่พี่สาวแบบสมบูรณ์แบบที่สุดแม้กระทั่งก่อนเขาจากไปสิ่งหนึ่งที่แขได้จากพี่โมก็คือวันที่พี่โมรับปริญญาและเขียนมาบอกว่ามานะ ที่มอรังสิต นั่นแหละฮะและเราไม่ได้ไป แล้วหลังจากนั้นแขก็ไม่ได้เจอพี่โมอีกเลยจนถึงสามปีวันนี้เพราะฉะนั้นพี่สาวคนนี้ให้บทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิต